ก็สวัสดีด้วยนะฮะ ก็อยู่ในรายการ Thecimer rocker เราก็จะมา cast เกม Attack on Titan สั้นๆ เป็น อี พี สอง นะ โอเค เดี๋ยวมันจะ lag เกินไปแล้วก็รีบๆไปฆ่ามันดีกว่านะ อี พี สาม ถึงจะแบบเล่นแบบ multiplayer อาจจะนะฮะ โอเค ไหนวะไททัน ขอฆ่าแม่ แบบนะฮะ ไหนวะ ไหนวะ นี่นี่โอ๊ยไม่ทันแล้ว อือเอาเอา เฮ้ยไม่ โอ๊ย ไททัน ตัวเดียวกูยังฆ่าไม่ได้เลยไอ้สัส เอาสิ นี่ มึงเหรอ อืม อืม ก็ฆ่าได้สิบนะฮะ เออของผมแคสนานไม่ได้มันจะแหลกเกินไปนะฮะ มันแคสนานไม่ได้ ก็ อันนี้เป็น อี พี สั้นๆนะฮะสั้นมากมาก อาจจะไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำ ผมแค่จะมา เตือนไว้นะว่า อี พี หน้า อี พี หน้าก็จะเป็นแบบ คุณ Puppergamer นะฮะ มา มา cast เป็น อี พี ที่สามของผม แต่ว่า อี พี ที่สองผมก็เหลือทนแล้ว เพราะว่ามันแลก เนื้อที่ของผมมันไม่พอนะฮะก็ มันเนื้อที่ไม่พอต้องเข้าใจนะฮะ ก็มาแคสสั้นๆกันแค่นี้ขอจบรายการไปแค่นี้นะครับ เออของครับ มันสั้นเกินไปไหมวะ เออ ฆ่าอีกสักตัวคงไม่เป็นไร เฮ้ยเชื่อไหม เฮ้ยนี่ไง ไอ้สัสนี่ร้อยยี่สิบสามโอเคก็ขอจบรายการไปแค่นี้สวัสดีค่ะ